บทความวิจัย สรรพคุณทางยาของรางจืด ใบรากและเถาสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในหลายลักษณะ เช่นนำมาตากให้แห้งและบดบรรจุในแคปซูลนำมาต้มกับน้ำดื่มหรือนำมาทำเป็นชาชงดื่ม ใช้ใบหรือเถาสดประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบหรือนำเถาขนาด สิบ เซนติเมตรมาต้มในน้ำประมาณ สิบ ลิตรต้มน้ำอาบแก้โรคผิวหนังลดอาการแพ้ผดผื่นคันโดยใช้อาบทุกวันเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน นำดอกรางจืดมาบดให้ละเอียดผสมกับน้ำแล้วกรองแยกเอากากออกเอาน้ำซึ่งมีสีม่วงอ่อนหรือสีคราม ใช้ทำของหวานใช้หุงข้าวหรือทำสีธรรมชาติใช้ผสมลงในอาหาร คนโบราณเชื่อว่าการดื่มน้ำรางจืดสามารถช่วยแก้คุณไสย ยาสั่งหรือมนต์ดำ ใบรางจืดตากแห้งแล้วนำมาบดให้ละเอียดใช้ผสมอาหารหมู อาหารไก่จะช่วยเสริมภูมิต้านทานต่อโรคและช่วยรักษาให้สัตว์มีอัตราการรอดสูงขึ้นเมื่อเป็นโรค ทุกส่วนของต้นรางจืดมีสารต้านอนุมูลอิสระสามารถออกฤทธิ์กำจัดสารตั้งต้นของเซลล์มะเร็งดังนั้นจึงช่วยต้านการเกิดเซลล์มะเร็งและลดจำนวนเซลล์มะเร็ง นอกจากนี้ยังช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยป้องกันเซลล์จากสารพิษทำให้ผิวสดใสผิวพรรณเต่งตึงและช่วยต้านการแก่ นำทุกส่วนมาต้มดื่มใช้แก้พิษยาเบื่อทำลายและกำจัดสารพิษ นำทุกส่วนของรางจืดมาตำหรือบดผสมน้ำ ใช้พอกแผลระงับอาการปวดลดอาการบวมและกำจัดพิษจากสัตว์ต่อยเช่นงูกัดแมงป่องตะขาบแมงดาทะเล ทุกส่วนของรางจืดช่วยลดและกำจัดสารพิษของเห็ดพิษทำให้บรรเทาอาการจากพิษเห็ดและรักษาพิษจากเห็ดพิษ ทุกส่วนออกฤทธิ์ต้านการอักเสบเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาแผล เช่นรักษาไวรัสเริมอีสุกอีใสและงูสวัดด้วยการบดผงน้ำเล็กน้อยก่อนนำไปประคบบริเวณรอยแผลเริม นำมาต้มน้ำดื่มแก้อาการร้อนในแก้กระหายน้ำแก้อาการเมาค้างดังนั้นจึงสามารถใช้บำบัดผู้ป่วยที่มีอาการติดสุราเรื้อรัง นำมาต้มดื่มแก้อาการติดบุหรี่ ช่วยขับปัสสาวะและทำให้อยากอาหาร นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการท้องเสียเนื่องจากอาหารเป็นพิษ ช่วยปกป้องเซลล์ตับและไตจากพิษของสารเคมี รักษาโรคไข้หวัดรักษาโรคติดเชื้อในกระแสเลือดสามารถต้านและกำจัดเชื้อโรคบางชนิดในกระแสเลือด ช่วยลดความดันโลหิตปรับระดับความดันของหัวใจให้เป็นปกติ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันไขมันอุดตันและความเสี่ยงของโรคหัวใจ ช่วยกระตุ้นระบบควบคุมความดันของหัวใจให้เป็นปกติ ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดในสมอง ปรับประจำเดือนให้มาปกติสำหรับหญิงที่คลอดบุตรใหม่ใช้สำหรับต้มดื่มขับน้ำคาวปลาช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับสภาพเดิมโดยเร็ว ข้อควรระวังที่ผู้ใช้ต้องรู้คือเนื่องจากรางจืดเป็นสมุนไพรเดี่ยวจึงไม่เหมาะสำหรับกินต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานเพราะอาจมีผลกับตับ ไตและระบบเลือดอย่างไรก็ตามพืชสมุนไพรชนิดนี้มีประโยชน์มากมายมหาศาลหากปลูกไว้ตามบ้านก็เหมือนมียาที่รักษาได้สารพัดโรค การปลูกต้นรางจืดนั้นทำได้ไม่ยากเพราะว่าไม่ต้องดูแลอะไรมากและไม่ค่อยมีโรคและแมลงรบกวน การปลูกนั้นทำโดยใช้กิ่งปักชำกิ่งตอนหรือต้นที่ได้จากการเพาะเมล็ดมาปลูกลงดินรอบบ้านหรือกำแพงรั้ว สิ่งที่ผู้ปลูกจะได้รับก็คือมียาไว้ใช้ในครอบครัวแล้วมีไม้ประดับที่มีดอกอันสวยงามไว้ประดับบ้าน